มาดูสภาพขาวันนี้นะครับ โอ้โห ตากฝนมาทั้งถนนเลยนะฮะ นี่ทั้งฝนทั้งน้ำท่วม <laughs> สภาพจักรยานอันนี้ จบทริปนี้ต้องกลับไปทำใหม่แล้ว ไม่ไหวแล้ว เละหมดเลย มาถึงอำเภอสุวรรณคูหานะครับ ก็ต้องพามาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นตะเคียนยักษ์นะครับ ตรงนี้เป็นศาลาต้นตะเคียนนะ นี่เป็นร่องรอยนะครับ แป้ง วัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับ นี่เป็นต้นตะเคียนยักษ์นะ โอ้โหอายุน่าจะหลายร้อยปีนะ อันนี้แป้งนะครับ <laughs> รอยแป้งเพียบเลยนะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบนถ้ำสุวรรณคูหานะครับ เป็นถ้ำเก่าแก่โบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยอารยธรรมล้านช้างนะ <laughs>